จ้า พี่น้องสุขูสุคนเด้อจ้ามื้อนี้เมนูตำแจ่วตำแจ่วปลาร้าปลาร้าแบบเป็นตัวเลยจ้าย่างย่างเอาปลาร้าเป็นตัวเลยนะเขาย่างเอาเด้ย่างใบตองจะได้หอมปลาดพุ่นนะปลาร้าเป็นตัวห่อผ้ากระดาษโอ้ยเนาะไฟก็แตกโอ้ยอุปกรณ์ตำแจ่วเด็ดขัวพริกไฟกำลังมึงใบตองสงสัยอันนี้หรือเปล่าหรือว่าหน่อยไปหรือเปล่าใบตองลูกเขาอยู่ใส่น้อยเนาะพารวยพารวยเข้าบ้านลูกมาพารวยเข้าบ้านมาลูกมาเร็วๆเนี่ยปลาร้าเป็นตัวเลยพี่น้องล่างปลาร้าเดี๋ยวก็อันนี้นะเป็นตัวล่างแล้วก็มาย่างไอ้ห่อใบตองมันย่างโอ้มันต้องห่อใบตองมันต้องหุ้มเนาะจังค่อยไอ้นี่เนาะเดี๋ยวไปเอาใบตองใหม่ก่อนเก็บใบตองใหม่ห่มหุ้มใหม่ก่อนพี่น้องไปจังไดบัดพารวยกินไรฮะโอ้ยลูกเขาจะไม่มืดๆบัดมันกับถนนนี่ใส่ใบตองไปห่อเพิ่มห่อเพิ่มอีกจะได้หอมๆอบเลยปลาร้าเป็นตัวแล้วก็มาสิมาขัวพริกว่าอันนี้พี่น้องถ่ายย่างปลาร้าก่อนเนี่ยห่อแบบหืมไฟเขาคือกาคักแท้ใส่ซื้อพริกไอ้พริกแขกไว้พริกอันนั้นแขกนี่แหมไม่ต้องโดนเสียหมดบ่ได้เอาเข้าตู้บัดพอจะมาเฮ็ดบานต้องเปิดใส่พริกจินดาคือเก่าอีกแต่ปิดแต่โอ้เสียงเพลงเสียงเพลงมาดูสิคะว่าปลาร้าสุกหรือยังเนื้อปลาร้าสุกหรือยังห่อห่อพี่ตองอบอบปลาร้าอันนี้จะพี่น้องปลาร้าเป็นตัวแบบไอ้นั้นเลยบัดเฮาสิมาใบเอาแต่บ่เนื้อมันโอ้จักหน่อยก่อนอีกจักหน่อยก่อนให้มันสุกกว่านี้ก่อนให้ใบตองมันรุ่มกว่านี้ก่อนให้มันรุ่มๆกว่านี้ก่อนอ้ายค่อยทอดก็บ่ได้ย่านกลิ่นมันกระจายเพราะฉะนั้นล้างล้างเอาห้ำออกเขาใส่ลำเนาะพี่น้องเอาคั่นล้างล้างออกเขาก็มาเอามาย่างเลยปลาร้าเป็นตัวใส่เขาใส่ปลานิ่นเป็นตัวเลยมันก็จะมาล้างออกแล้วเราก็มาย่างไฟห่อใบตองหอมๆตำแจ่วบานใส่ปรุงโอ้พี่น้องแจ่วขัวแจ่วใส่บัดนี้สุดยอดสุดยอดแล้ว ไข่เจียวตัวบัดนี้ มา มาจะโอเคแล้วมั้งพี่น้องบัดนี้มาคั่วพริกกัน คั่วพริกคั่วพริก <coughs> คั่วพริกคั่วหอมก็เลยบัดนี้ ดันไปเลยเรียบร้อย โอเคสุกแล้วล่ะ เรามาแกะกันเลยจ้ะเรามาแกะกันเลยจ้า เรามาแกะปลาร้ากันเลย ห่อใบตองอือหือ ซึมซึมซึมซ้ำ อ่ะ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  ตัวนี้มันมายังไงไม่ออกล่ะคะ ฮะ บัดนี้ออกคือบ่ออก อึ๊บนี่ ขัวพริกนี่ ปลาร้าเรา เอิดพุ่นนะงามบ่พี่น้อง เบิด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 อืม ใบตองเอาให้มันเย็นเลยเวลาเฮา เฮาบ่แบ่เนื้อบ่แล่เนื้อไอ้บ่แค่เนื้อมาตำเฮาก็ใส่ แจ่วตำตำปรุงแล้วมาใส่นี่เลยก็ได้พี่น้อง แล้วก็จ้ำปลาแดกนี่เอาแต่บ่นี่พี่น้องเอาอันนี้ล่ะ อ้าวกับข้าวบ่ทันแล้วอยู่คือเลิกงานแล้วบัดนี้ <laughs> เขาคือเลิกงานกันล่ะ กับข้าวบ่ทันแล้วอยู่ อ่ะ พริกเฮาคั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง คั่วพริกโอเคแล้ว มาตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วใบปลาดีปลาแดกใส่ก่อน ตำให้แหลกก่อนเดี๋ยวเขามาอีกรอบนึงพี่น้อง นี่แล้วเลยพี่น้องใบเรียบร้อยละ อืม แล้วแต่กลางเปิดไฟจักหน่อยเนี่ยเออนี่ ใบแล้วตำ ให้มันแหลกไปเลยเลยพี่น้อง ผักเขาก็ลวกแล้วนู่น ผักงูเหี่ยวแล้วก็ใบสุรส ใบสุรส ต้มใบงูเหี่ยวไปอยู่ เรามาปรุงรสจ้ะผงนัว ผงนัวใส่ไปเลยจ้ะมักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่น้อยแล้วแต่แล้วแต่แล้วก็น้ำปลากาเลยจ้ะเพราะว่าปลาร้ามันเค็มอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่เยอะ มันเป็นปลาร้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดาะน้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง ไม่ต้องใส่หลายพี่น้อง ว่าปลาร้ามันเค็มอยู่แล้ว เราใส่แค่พอประมาณกะเอาแต่ผงนัวใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย แล้วแต่ผู้มัก เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บนัวแซ่บนัวพอดีเป๊ะๆบ่ต้องปรุงหลายเพราะว่าน้ำปลาร้ามันไอ้นี่อยู่แล้วเนาะมันเค็มอยู่แล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาร้าเป็นตัว ปลาร้าเป็นตัวปลาร้าเป็นตัวใส่อัพไว้เลยพี่น้องเวลากินเราก็ตักนี่เอา เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง เหลือแต่กลางจิ้มไป
แมงแมงมันแห้ง แมงปักดา
ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บนี่ผัก ผักที่เราติลวกไว้พุ่น ว้าว หยิบผักไปแล้วก็ต้มหมูพริกพร้อมบัดเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย หมูพริกก็ต้มได้พอมันก็ผัก อันนี้ชูรสใบชูรส ใบชูรสลวก แล้วก็เงี้ยวผักกินแกม มาผักแกมพี่น้อง ไป เรียบร้อยจ้าผัก น้ำพริก ผัก ต้ม คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้ากับผักแซ่บๆบ๊ายบายจ้า